สวัสดีครับผม สวัสดีวันหวยกินครับ หวยไม่ถูกเราก็เลยต้องมาหาเมนูครับผมวันนี้มาตามทุ่งตามท่า ไม่ได้มาหาปลาครับ มาหาหอย นี่ครับกับทีมงานครับผม
เมื่อวันไปหาปลา
เมื่อวานไปหาปลาได้หอย เออ
วันนี้มาหาหอย
กับช่างกำนะครับนะ
อืม
นี่ช่างกำเขาเรียกว่า
ตายแล้ว
ทีมงานเมียเผลอ <laughs> แล้วก็นี่ครับ หัวหน้าแก๊งครับพี่เป๊กชุมแพนะขาดไม่ได้เลยนะครับเนี่ย
หัวหน้าเผ่าหัวหน้าเผ่า
หัวหน้าเผ่าเออต้องเป็นหัวหน้าเผ่าเนอะ
หัวหน้าเผ่าเอาน้ำสูง
แล้วนี่ครับ เดี๋ยวไปหา ลูกพี่ อันนี้มาจาก บอกหน่อยดิว่าเป็นยังไง
ชุมแพบสองสบายดี
ต้องต้องมีซับไตเติลอยู่ใต้แล้ว เสียงแหกแกแหบมากไปไปไปเสียงจะได้ดี
เอา
เออ แก้หนาวแก้หนาว แล้วนู่นครับผม
เดี๋ยวว่านลงเนี่ย
ช่างลุอยู่นู่นไปเก็บนั่น
เนี่ย
มาหาหอยกันครับผม เมนูวันหวยกินครับ อันนี้ครับผมเนี่ย ช่างกำ กำลังจะ ใช้วิธีการหว่านครับ
หอย
หว่านหอย เมื่อวานไปหาปลาแต่ได้หอย วันนี้เราจะมาหาหอย อาจจะได้ปลา นี่ดูท่าทาง ธรรมะทแมง
เดี๋ยว
มาหอยง่ายไม่ได้ลงงมนะ
มันหินเนี่ยมันเป็นหิน เขากันน้ำ
อากาศเย็นๆอยู่นะครับวันนี้
มันพัก
วันที่สิบเจ็ดมกราครับผมวันนี้ หวยไม่ถูกกันเลย
หินล้วน
เก็บลูกเหล่าวันหวยกิน
กะว่าจะกินซอยจุ <laughs>
ๆอันนี้จุหอยแล้วกัน
อู้นั่นทำอะไรทางนู้นนะ
จุหอยก้อยปลา
เอา โชว์หนึ่งสเต็ปหนึ่งผลงานครับ
ตัวตายฮะ
โอ้ยเนาะ
หลุดมือหลุดมือหอยกินแล้วมันสั่นไปสิ
หอยกินแล้วมันสั้นดิ
สั่นไปหมดเลย
ดูครับแตกไม่แตกไม่แตกนี่อายเขาเลยเนี่ย โอ้ ไปแล้ว ลุ้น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  จะเป็นประเภทหอยขมนะฮะ
ตื่นสวดสวดวัน
อ๋อนี่จะนี่นี่ของแท้เดี๋ยวจะลงครับ
ตรงลงนี้แล้วก็แหวขึ้นมาแล้วก้อนหิน
ฮะ
ฮะ
ก้อนหิน
ก้อนหินดิ
พุ่นดึงตึกปืนมาเลย
นี่ผิด
วางหินทำทางเนาะ
เอาไหม ดึงไหม
ดึงเดินประมาณเนาะ
ฮะ
ก็จะมาหินเนาะก็มาหินเนาะ
อ๋อ เอาลงไปแล้วครับ นู่นฮะ เออ
แต่ว่าลงไปอย่างนั้นไม่หินนะ
เนาะ
เอ้าบ้านเอาหอยเหรอ
วันอ้อย
เอาที่ได้หินก่อน
หินมันมาไกลเนาะ
เอาดูดูมันเป็นหินทั้งนั้นเลยเหรอ
นี่มันเป็น สั้นปูนเหมือนกันนะแต่หินมันสุดอยู่นี่
โอ้ยบอลฟิวเลย
โอ้
บนวานแล้วเลยมาเนาะ
เนาะ ที่ง่ายๆกับบวานเนาะ
ไปหาหยังเด็กแข็งแรงปะนั่น
หากบ โอ้โหมันเป็นดำด้วย
ฮะ กบตัวใหญ่
มายัง
เดี๋ยว ล้วนเลย
เห็นตัวมันถือความร้อนหรอก
เอาทางนั้นก็ว่ากบอีกแล้ว อันนี้มาหาหอยมาหาหอย หุ่นเด้อ
มึงก็ออกด้วยมึงก็เผาไฟเนาะ
เออ เอามาลุ้นกันครับผม
ของสั่นก็เกี่ยวขอเรียวมาเลย
เอาครับผมมาแล้วมาลุ้นกัน
ตั้งใจมาเอาคักๆเนี่ยรถอ่ะ
ดูดิจะ
มันเคยอยู่ก็ต้องขึ้นมาอยู่เขาเหรอแม่นปะ
จะมีไหมหอย เอ๊ะตัวเดียวยังเอามาโชว์อยู่เนาะนี่เขาลุ้นในนี้นี่ จะหมานหรือไม่หมานครับ
เห็นมั้ยเลยวางลงมาทางนี้นะวางลงมาทางนี้
เออวันนี้แหละ
วางลงมานี่นะวางลงนี่นะ รถนี่เลยอย่าข้างล่างนี่ติด
โอ้โอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้โห
เนี่ยวางลงมานี่ละรถนี่
ไม้ทั้งนั้น
หอยเชอรี่ <laughs> ดูดิ
ต้นมาต้น
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ โอ้หอยขม อืม นี่เด้ เอาต้นเอาเอาออกแน่ต้น
อืม ก็วันพ่อมึงอ่ะ ก็วันเป็นอ่ะ อ๋อ มันถือไฟมันก็ไปหมดแล้ว
หอยขม นี่ หอยขมหอยขม
จุดมื้อนี้มันก็ไปยามแล้งรถแล้วจุดน้ำเจ้าไปรถแล้ว โอ้ย
นี่
แม่นแล้วบ้านเฮาบัดนี้บ่แม่นบ้านเฮาเนาะ
เอาคือเอาคือเอาออกก่อน เอาออกก่อนไหม
บ่
แล้วนี่ นอกจาก มีหอยนะครับเราก็จะมีนี่ผักบุ้ง ธรรมชาตินะครับนี่ นี่มาดูหัวหน้าแหบ ผมก็เจ้าร้อนผัดผักบุ้งไฟแดง โอ้นี่ครับ ธรรมชาติของแท้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันคืออะไรเนี่ย ปอดผักปอดดิ โอ้เต็มพื้นเลย ดอกจอก นี่ผักบุ้งเต็มเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเขียวๆเนี่ยมีแต่ผักบุ้งทั้งนั้นเลย นี่เอาไปกินกับส้มตำก็อร่อยไปผัดก็ยิ่งแซ่บ ไฟแดงเลย โอ้เมนูธรรมชาติครับผมเมนู วันหวย <laughs> สมน้ำหน้าเด้ <laughs> อ่านกินก้อยเนื้อ <laughs> เออ ไปเดี๋ยวไป ดูนายพรานล่าหอยครับ <laughs> ไอ้เป็นยังไง โอ้เอาให้ได้พอกินเออ คนหลายคน อันนี้เป็นกำลังใจให้ ไม่ลงหรอกหนาวเว้ย โอ้ได้กับปันกำมือหนึ่ง
หัวน้อยวะ
อืม
มันร้อนใหญ่ดิน่ะ
เออแล้วก็คุยว่าโอ้โหตัวตัวเท่านิ้วโป้ตีนมันนี่
พูดละ
สร้างว่าแท้
มันร้อนใหญ่ไหม
เออ ไหนไหนไหนเอามาโชว์ดู โชว์ดูว่าตัวใหญ่คักใหญ่แน่
โอ้แถวนี้ แถวนี้
เออฮอดบ่มี เอ๊ะ
ลูก ไปครับไปนะ
โอ้โถมายังไงเนี่ย โอ้โถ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 โอ้โถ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 โอ้ว่ามึง ก็พอกินอยู่พอมีกินอยู่ ทำไงได้ครับหวยไม่ถูก ก็ต้องทำใจ อู้เออไหน <laughs> หวยตาย
ถอยตาย คืออยากจะท่าเธอสนุก
นี่เป็นของธรรมชาติเลยนะครับเนี่ย นี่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 เออนั่นนะรูปรูปไปไหม
อ๋อหน่อย นะ
โอ้ยหน่อยโพดปล่อยมัน นี่วะ เดี๋ยวเออก็ยังพอโอเคอยู่นั่นน่ะ โอ้เชอรี่
เชอรี่สวานิด
อืม
ตาย สมราคาคุยแล้วกำเลย
เออ โอ้ยคุยไม่เยอะ
อ๋อตะกี้มาเอาหนีมันออกไงมัน
คุยไว้เยอะโอ้ยหอยมีแต่ตัวใหญ่ๆ เออ ตาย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  พอจะเอาออกคลิปซะหน่อยหอยตัวซ้ำมดไหม ตายแล้ว <laughs>
ต้มกิน
โอ้นี่ครับผมผลงานหอย
กับเกี๊ยว
เฮ้ยคนอะไรคือบ่หมานแท้ หอยก็เอาหอยเชอรี่น้อยมาเนาะ
เออเดี๋ยวละกรอบดีอะ
เอ อหาหอยได้ผักบุ้งแล้วครับวันนี้เมนูของเราครับ ผัดผักบุ้งแน่นอนครับวันนี้ต้องขอขอบคุณหัวหน้าแหบนะครับนะ <laughs> ไม่มีหัวหน้าแหบนะเราไม่ได้กินแน่วันนี้
ได้เหียบย้อนหัวหน้าเหียบ
ได้แหบย้อนหัวหน้าแหบ
ถ้าไม่มีหัวหน้าเหียบคงจะไม่ได้เหียบ
เออ เขาเรียกบอกเนี่ยเนี่ยมันชื่อผักบุ้งอะไรเนี่ย โอ้โอ้โอ้สำลักซะเนาะเหรอ ว้าย แนะนำหน่อยมันเป็นผักบุ้งอะไร ชื่อมันมันต้องมีชื่อเนอะ
บุ้งหน้าแรงผักบุ้งยอดแดง
ผักบุ้งหน้าอะไรผักบุ้งยอดแดง เออ อ่ะโอเค
บอกเราจะบอกแห้งเลยแม่บอกใส่กล้องจะบอกแห้งหลาย
เนาะ
อย่ากระบิงใส่คักหลายเห็นว่าอะไร
แต่เอาว่าแบบ เอาแบบเสียงหล่อๆที่สุดดู เอาเสียงหล่อๆที่สุดดู นี่ <laughs> โอ้
โอ้โห
อะโอเคครับผมนะหาอยู่หากินครับผม มาเลาะเล่นนะครับนะก็เลยมางมหอยแล้วก็ได้ผักบุ้งไปกินด้วยนะครับวันนี้ โอเคครับผมไปละ